เรียนอาจารย์ที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอเรื่องการคิดเชิงระบบนะครับ โดยสมาชิกในกลุ่มเนี่ยประกอบไปด้วย
ค่ะ ดิฉันนางสาวนุษบา ค้ายกับคำ รหัส 120 ค่ะ
และกับผมนายพัชนนท์สอนสิริรหัส122ครับ ขอเชิญเพื่อนๆและอาจารย์รับชมและรับฟังได้เลยครับ ครับ ข้อแรกเลยนะครับ ความหมายของ การคิดเชิงระบบเนี่ยในความคิดของคุณนุษบาเนี่ยคิดว่ามันคืออะไรบ้างครับ
ค่ะ ส่วนตัวนะคะคิดว่าการคิดอย่างเป็นระบบนะคะจะหมายถึงการคิดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะที่มองเห็นภาพรวมอย่างมีระบบแล้วก็มีส่วนประกอบย่อยที่ลึกลงไปค่ะโดยอาศัยการคิดในรูปแบบของทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะคะซึ่งทฤษฎีระบบนะคะจะให้แนวคิดว่าทุกสิ่งนะคะล้วนย่อมอยู่ในเอกภพรวมทั้งสิ่งเล็กหรือสิ่งใหญ่ค่ะล้วนมีระบบที่มีวงจรการทำงาน ปัจจัย กระบวนการ เกิดจากการประสานงานจากหลายๆระบบค่ะ แล้วคุณพัชนนท์ล่ะคะคิดว่ายังไง
ก็คิดว่าการคิดอย่างเป็นระบบก็คือการคิดที่มีความเข้าใจ มีการเชื่อมโยง มีความเชื่อในทฤษฎีระบบเป็นพื้นฐานครับ แล้วก็ในสมองของคนเราคนปกติของคนเราครับจะ มีการเชื่อมโยงจากส่วนย่อยไปหาส่วนใหญ่อยู่แล้วเป็นปกติครับ เป็นการคิดแบบมีเหตุผล แล้วก็เน้นการแก้ปัญหาอย่างชาญฉลาด แล้วก็ให้เกิดความถูกต้องนะครับ มันก็คือทุกคนมีอยู่แล้วแต่ แล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีมากมีน้อยขึ้นอยู่กับการปรับใช้ของแต่ละคนครับ
ค่ะ แล้วทำไมคุณพัชนนท์นะคะเอ้ยแล้วทำไมถึงมีการคิดอย่างเป็นระบบเกิดขึ้นมาคะคุณพัชนนท์คิดว่ายังไงคะ
ก็สำหรับตัวผมนะครับก็เพื่อให้แก้ไขปัญหาข้อขัดแย้งเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเวลาเราทำงานภายในองค์กรนะครับแล้วก็ทำให้เวลามีปัญหาเกิดขึ้นปัญหาตรงนั้นมันจะแก้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่ามันมีระบบรองรับอยู่แล้ว แล้วก็เพื่อให้มองเห็นกระบวนการการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับระบบภายในองค์กรอย่างเป็นระบบเชื่อมโยงติดต่อกันนะครับแล้วก็แก้ไขสถานการณ์อย่างมีประสิทธิภาพได้ครับแล้วตัวคุณนุสบาเนี่ยคิดว่ายังไงครับ
ค่ะส่วนตัวนะคะคิดว่าจะช่วยให้เกิดความคิดที่จะพัฒนาองค์กรในภาพรวมได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยประสานงานร่วมกับบุคคลอื่นให้เป็นไปตามกระบวนการและระบบการบริหารภายในแล้วก็สามารถแก้ปัญหาตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
อ๋อครับ แล้วก็ เราคิดว่าเราเนี่ยจะทำให้เกิดการคิดอย่างเป็นระบบได้ยังไงครับสำหรับตัวเราเองอะครับ
ค่ะสำหรับตัวดิฉันนะคะก็คิดว่าก่อนอื่นเลยเราต้องยอมรับตนเองนะคะและเปลี่ยนใจตนเองให้ได้ว่าตนเองนะคะคือส่วนประกอบที่สำคัญที่จะสามารถเชื่อมโยงสิ่งต่างๆเราสามารถเข้าใจธรรมชาติของระบบและทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ซึ่งสามารถสัมพันธ์กันได้ค่ะแล้วก็ฝึกการมองภาพรวมแทนสิ่งเล็กๆแล้วค่อยมองย้อนกลับไป แล้วก็มองเห็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงและปัจจัยต่างๆที่เอื้อต่อระบบค่ะ แล้วคุณพัชชานนท์ล่ะคะคิดว่ายังไง
ก็คิดว่าเป็นการเปิดอิสระทางความคิดครับไม่ตีกรอบ หรือว่าครอบงำความคิดของคนอื่นแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ย เกิดแรงร่วมในการสร้างความสัมพันธ์ แล้วก็ส่งเสริมให้แล้วก็ยึดหลักการเรียนรู้ในองค์กรเนี่ยเป็นส่วนประกอบคือเป็นนายตัวเองแล้วก็ลบความเชื่อฝังใจในอดีตสร้างความใฝ่ฝันอนาคตร่วมกันแล้วก็ ฝึกการเรียนรู้ของทีมครับ แล้วก็ต้องมองเห็นวัฏจักรของเหตุปัจจัยแล้วก็ ว่า จะไม่ส่งผลย้อนกลับมาหรือว่าถ้าส่งผลย้อนกลับมาเนี่ยเราจะแก้ปัญหายังไงครับ
อ๋อค่ะแล้วคุณพัชชานนท์นะคะคิดว่าพลังของการคิดอย่างเป็นระบบเนี่ยเป็นยังไงคะ
ส่วนตัวนะครับก็คิดว่า มันจะเป็น แนวคิดในการทำงานเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ทำให้เข้าใจทำให้เวลาทำงานนะเราเข้าใจกันได้แบบเวลาทำงานกับเพื่อนเงี้ยครับเพื่อจะสามารถทำงานร่วมกับเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็นำไปแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเวลาเกิดปัญหาขึ้นเราจะใช้เหตุผลมากกว่าจะใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือทำให้ เกิดความคิดใหม่ที่สามารถไปต่อยอดแล้วก็ดำเนินการขององค์กรหรือหน่วยงานที่ตัวเองรับผิดชอบให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ นำพร้อมกับรับมือการแข่งขันทางธุรกิจแล้วก็ สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของระบบเศรษฐกิจที่มันจะพัฒนาต่อไปในอนาคตนะครับแล้วตัวคุณนุษบาคิดยังไงกับ ข้อนี้ครับ
ค่ะส่วนตัวนะคะคิดว่ามันจะสามารถนะคะทำให้เรานะคะได้เข้าใจเกี่ยวกับทฤษฎีการทำงานของสมองและกระบวนการคิดเชิงระบบของมนุษย์ค่ะซึ่งจะมีผลต่อการแก้ปัญหาเพื่อเป็นเครื่องมือและเทคนิคการแก้ปัญหาต่างๆที่จะช่วยส่งเสริมให้มีประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาของการคิดเชิงระบบค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะจะส่งเสริมนะคะการใช้เหตุผลเพื่อวิเคราะห์ความสำเร็จ และความล้มเหลวในการทำงาน และสามารถหาแนวทางในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะ
ครับเป็นความคิดเห็นที่น่าสนใจมากๆครับก็วันนี้นะครับคู่ของเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ